สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ น้าชาติมาโคราชครับ มาเชียร์ลูกสาว ลูกสาวมาแข่ง กีฬานะครับเนาะ เป็นนักกีฬาเทควันโดครับมื้อนี้ <laughs> เลยมาทำหน้าที่ คุณพ่อนะครับมาเชียร์ลูกสาวนะครับ มามื้อนี้ มาแข่งอยู่ศูนย์การค้า terminal นะครับ จังหวัด โคราชหรือจังหวัดนครราชสีมาครับ จะเดินทางออกมาแต่เช้าแล้วครับ วันนี้ก็แข่งแล้วแล้วก็จะได้ กลับ เมือสารคามบ่ได้พักโคราชนะครับ เพราะว่า เนื่องจากภารกิจ การงานก็หลายนะครับ ตอนนี้กับว่าท่านได้แข่งลูกสาวกับว่าท่านได้แข่งกำลัง warm up ร่างกายอยู่ในสนามนะครับนี่ ขึ้นมานั่งเชียร์อยู่กับทึ่ง นะครับ คนมาหลายครับ เด็กน้อย เด็กน้อยมาหลาย มาแข่งกีฬาเทควันโดหลายครับ มาจากหลายจังหวัด ว่าเต็มเลยครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศ คร่าวๆนะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศการแข่งขันกีฬาเทควันโดนะครับ ของ เยาวชนของ <laughs> เด็กน้อยนะครับเนาะ ซึ่งมื้อนี้ ลูก น้าชาติก็ได้มา ทำการแข่งขัน กับมาให้กำลังใจลูกสาวนะครับ เห็นไหมครับ นักกีฬากับมาหลายครับผู้ติดตาม ผู้ปกครองกับมาหลายนะครับเนาะนี่ เต็มเลยครับ แล้วก็เบิ้ง <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกสองคู่ครับ เหลืออีกสองคู่กับสีฮอด คิว ลูกน้าชาติแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้คือบรรยากาศของการ แข่งขันกีฬา เทควันโดนะครับ แข่งมือนี้มือเดียวครับ บนเวทีมีถ้วยรางวัลตั้งเต็มเลย เบิ่งว่าสิได้ถ้วยหรือได้เหรียญรางวัลบ่ ต้องมารอติดตามต่อไปครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้ว พ่อแม่ตื่นเต้นหลายกว่าลูกอีกครับ <laughs> เป็นครั้งแรก หลังจากที่ไปฝึกซ้อมมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว มื้อนี้ก็ เป็น ครั้งแรก สิได้ทำการแข่งขันแบบเป็นทางการนะครับเนาะ ทุกเที่ยก็มีแต่ซ้อม มาเบิ่งว่า มาแข่งจริงสิเป็นจั่งใด สิฮ้องไห้กลับบ้านบ่ <laughs> ส่งกำลังใจมาให้ครับผม <laughs> ขอกำลังใจนะครับ <laughs> FC ทุกท่าน <laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศการแข่งขัน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ